ที่จังหวัดกาฬสินธุ์มอบโฉนดที่ดินคืนความสุขให้ประชาชนตามโครงการมอบโฉนดที่ดินสู่วิถีเศรษฐกิจพอเพียงเทิดพระบารมีพ่อหลวงจำนวน 1,500 แปลงครับ ที่หอประชุมอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นายภุชงค์ โพธิกุศไสยผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานมอบโฉนดที่ดินคืนความสุขให้ประชาชนตามโครงการมอบโฉนดที่ดินสู่วิถีเศรษฐกิจพอเพียงเทิดพระบารมีพ่อหลวงเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษา 5 ธันวาคม 2557 ให้กับราษฎรเจ้าของที่ดินในท้องที่อำเภอหนองกรุงศรีจำนวน 320 แปลง และในพื้นที่อำเภอห้วยเม็กจำนวน 80 แปลง รวมทั้งสิ้นจำนวน 400 แปลง เนื้อที่ประมาณ 1,500 ไร่ เพื่อให้ราษฎรมีหลักประกันความมั่นคงในกรรมสิทธิ์และสามารถนำไปประกอบการพัฒนาอาชีพของตนให้มีความเจริญมั่นคงทางเศรษฐกิจทำให้เกิดความรักสามัคคีทั้งในระดับครอบครัวชุมชนและสังคมของประเทศชาติ